กรณีเด็กหญิงอาทิตยาเพชรดอนหรือน้องการ์ตูนหกขวบ ถูกลักพาตัวไปขณะที่พ่อกับแม่พาไปเที่ยวงานดนตรีลูกทุ่งกับครอบครัวที่แบริ่งบางนาตอนห้าทุ่มสี่สิบของวันที่หกธันวาคม อย่างที่บอกนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับมีภาพช่วงเที่ยงคืนกับห้านาทีของคืนวันที่หกคาบเกี่ยววันที่เจ็ด คนร้ายเนี่ยพาน้องการ์ตูนเดินลงบันไดมาประมาณยี่สิบเมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าที่ดินรกร้าง มีต้นไม้กับหญ้าขึ้นรก เส้นทางนี้สามารถจะไปลัดออกซอยลาซานได้ พื้นที่รกร้างที่ว่านี้ ตอนนั้นต้องยอมรับนะครับว่าเนื่องจากมีคนแจ้งเบาะแสคุณภาสิทธิ์ว่ามีการพบคน พาเด็กไปเร่
ขอทานนะครับในบริเวณตลาด
เพราะฉะนั้นเป้าหมายก็เลยดูจะไปตามหาตามตลาด
ใช่แถวตลาดบางนาไปดูตรงนั้นซะส่วนใหญ่ก็เลยมองข้ามตรงจุดนี้ไปแต่หลังจากที่ปรากฏภาพนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยพุ่งมาที่พุ่งประเด็นมาที่ที่หญ้ารกร้างข้างทางนี้เองนะฮะ
จนกระทั่งพันตำรวจเอกธวัชเกียรติจินดาควรสนองผู้กำกับโรงพักบางนาเปิดเผยนะครับว่าตีสองครึ่งนี้เอง พบไปพบกะโหลกศีรษะมนุษย์คล้ายกะโหลกเด็กในพื้นที่รกร้าง ก็นำพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบนะครับพ่อกับแม่ของน้องการ์ตูนก็มาร่วมด้วย พื้นที่รกร้างตรงนี้ประมาณหลายสิบไร่นะครับห่างจากริมถนนติดรถไฟฟ้า บี ที เอส แบริ่งเข้าไปสามร้อยเมตร ไปพบกะโหลกถูกกลบด้วยดินบางส่วน ซึ่งแพทย์นิติเวชเบื้องต้นระบุว่าเป็นผู้ที่เสียชีวิตมาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์เพราะกะโหลกยังใหม่ยังมีน้ำเหลืองแล้วมีผิวกะโหลกยังมีรอยแดงน่าจะเป็นเด็กผู้หญิงสังเกตจากรอยนูนของกะโหลกอายุประมาณ หกถึงแปด ปี ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ ก่อนหน้าที่จะพบกะโหลกเนี่ยก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่พบกางเกงเด็กยี่ห้อ เจ เจ สีม่วงลายดอกตกอยู่ห่างจากจุดที่พบกะโหลกประมาณยี่สิบเมตรสภาพใหม่ ในกระเป๋ากางเกงด้านซ้ายพบขนมช็อกโกแลตห่อด้วยฟอยล์รูปเต่า ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับ แม่ของเด็กยืนยันนะครับว่าเป็นกางเกงของน้องการ์ตูน แล้วก็เป็นขนมของน้องการ์ตูนด้วยเนี่ยคุณภาสิทธิ์ครับ
ใช่ครับตัวแม่เนี่ยบอกว่ามั่นใจว่าเป็นกางเกงที่น้องการ์ตูนใส่ไปในวันที่หายตัวไปนะครับภาวนาให้ลูกสาวยังมีชีวิตอยู่นะฮะแล้วก็ทั้งตัวคุณแม่แล้วก็คุณพ่อของน้องการ์ตูนก็เอาธูปหนึ่งกำมาจุดนะครับจะไหว้เจ้าที่ในบริเวณนั้นให้ช่วยปกปักคุ้มครองลูกด้วย
คือตอนเจอกางเกงเนี่ยเขาเจอกางเกงก่อนเขาก็เลยเอาธูปมาปักเพราะเห็นว่ากางเกงเนี่ยใช่
อืม
พอปักปุ๊บไม่นานก็ไปพบกะโหลกของน้อง
กะโหลกเลย
ซึ่งแพทย์นิติเวชเห็นเบื้องต้นว่าอายุประมาณ หกถึงแปด ปีเสียชีวิตมาไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ก็จะเป็นเวลาคาบเกี่ยว แต่พ่อกับแม่ก็หวังว่ากะโหลกนี้จะไม่ใช่แล้วหวังว่าน้องยังจะมีชีวิตอยู่ คือ กางเกงเนี่ยนะฮะเป็นกางเกงที่แม่ยืนยันว่าเป็นของน้องกระเป๋ามีช็อกโกแลตเปลือกช็อกโกแลตรูปเต่าซึ่งพ่อซื้อให้น้องการ์ตูนกินในวันที่น้องหายไปด้วย ไปควบคุมตัวชายชาวกัมพูชาคนหนึ่งนะครับให้การไม่ชัดเจนเอาตัวมาสอบสวนแต่รูปพรรณเนี่ยไม่ตรงกับที่พบในวงจรปิด ล่าสุดเช้านี้นะครับตำรวจสน.บางนากับสุนัขตำรวจเข้าตรวจสอบพื้นที่อีกครั้งหนึ่งคุณราสิทธิ์ครับ
ที่บอกว่าอยู่หลังสถานี บี ที เอส Bearing นี่แหละครับเพื่อจะไปค้นหาน้องการ์ตูนนะครับก็ปรากฏว่าหลังจากที่มาค้นหาในวันนี้ยังไปพบเสื้อสีเขียวอีกตัวหนึ่งคุณแม่เห็นก็ยืนยันว่าเสื้อนี่ก็เป็นเสื้อของน้องการ์ตูนเหมือนกันแล้วก็ยังพบชิ้นส่วนของกระดูกแล้วก็เส้นผมมีชิ้นส่วนของถุงยางอนามัยในบริเวณนั้นด้วยตำรวจเก็บทั้งหมดเป็นหลักฐานนะครับไปพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ส่วนชายชาวกัมพูชาที่จับได้เมื่อคืนนี้หลังจากสอบสวนและดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วพบว่าเป็นคนละคนกันก็เลยปล่อยตัวไปนะครับวันนี้ก็ได้ส่งตัวคุณแม่ของน้องการ์ตูนเนี่ยไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อจะได้เอา ดี เอ็น เอ ไปเปรียบเทียบกับชิ้นส่วนอวัยวะที่พบแต่ว่าเรื่องของ ดี เอ็น เอ ต้องรออีกเจ็ดวันถึงจะทราบผลนะครับเจ้าหน้าที่ก็ติดตามคนร้ายเพื่อจะได้ หาเบาะแสนำไปสู่การจับกลุ่มนะฮะถ้าใครเคยเห็นคนคนนี้นะครับสามารถที่จะแจ้งไปได้ที่มูลนิธิกระจกเงาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สอง หก เจ็ด สาม นะครับ
หรือแจ้งตำรวจบางนาก็ได้นะฮะ
สน.บางนาครับอืม
นี่ฮะชายคนนี้นะครับทุกผู้ชมฮะชายคนนี้นะครับไม่ใช่คนเมื่อวานในอีกมุมหนึ่งนะฮะอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับคนนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะตำรวจเตรียมขอศาลพระโขนงออกหมายจับบุคคลต้องสงสัย
ใช่ฮะ คนละคนกันนะครับ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
อืม
กรณีของน้องการ์ตูนนะครับ เบื้องต้นในข้อหาพรากผู้เยาว์ โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา พ่อก็ยืนยันว่าจากเสื้อที่ตกอยู่ในป่ารกห่างคูน้ำที่พบกระโหลกไปสิบเมตร กับกางเกงที่พบ เปลือกห่อช็อกโกแลตในกางเกง ทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะ พ่อกับแม่เชื่อว่าใช่ ขณะเดียวกันสอบถามชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงบอกว่าไม่คุ้นหน้าชายคนนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นล่าสุดตำรวจเตรียมไปขอศาลพระโขนงออกหมายจับนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับบุคคลที่ปรากฏในภาพล่าสุดเนี่ยนะฮะ กรณีน้องการ์ตูน